เราจะให้มันสูงมาต่ำเราเลี้ยงตรงนี้นะครับผมค่อยๆยกขึ้นยกลง ความรู้สึกหนึ่งว่ามันช้าไป
ครับ
ถ้าเราลงเป็นเร็วนะเป็นไฮนะไฮหนึ่งนะ
ได้ครับ
กระต่ายหนึ่ง เร็วไป
เร็วใช่ไหมครับ
เร็วไปเพราะฉะนั้นเรากลับมา slow แล้วเป็น slow 3แล้วกัน
ฮัลโหลสาม
มันต้องหาจังหวะก่อนครับอันนี้ความรู้สึกหนึ่งเองนะ
ไอ้นี่เรือมัน สูงไปไหมครับ
สกีเหรอครับ
ได้ครับ
ไม่อ๋อลงได้ลงได้ลงได้ถึงยังไม่ได้วางสุด
ต่อแล้ว ไม่เราต้องปรับตัวเรือไหม
นี่ครับเราวางสุดได้นี่ไง เนี่ย อันนี้คือวางสุดแต่ถ้าเราให้มันลอยก็ได้เนี่ย แต่ว่าลองมองดูก่อนครับ นี่ลองร่องนี้เลยกลับนี่เลย ยาวไปเลย โอเค เอาเลยไปไหมครับพี่ประยูน เร่งเลยเร่งเขาเร่งเราพี่ ขวาเนี่ยมีเหยียบด้วย เหยียบเลย เหยียบไหมครับเห็นไหม ทำก็เตียนอยู่เนี่ยพี่ประยูน ตอนนี้แล้วแต่เราใช้ไปกินลึกแต่มันลึกมากเกินเมื่องัดโดนฝา มือใหม่ก็ต้องสโลว์ แต่ก็ยังได้งานนะ บางทีถ้ามันเจอตอมันดังตุ้งตุ้งตุ้งพี่ไปทูลต้องยกขึ้นนิดนึงนะเพราะมันโดนหินโดนอะไรเงี้ยต้องเลี้ยงมันหน่อย ลองหันไปดูผลงานครับพอได้ไหมยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นได้ได้ได้ว่ายกขึ้นนิดนึงวางลง